น้องที่ติดตามรับชมรับฟังทางช่องสถานีหมอลำอีสาน รายการคุยข่าวหมอลำโดยแม่ยายหันเมืองยโส มื้อนี้จะหยิบยกเอาไลฟ์สดของโยโกะ ศรีสะเกษ ซึ่งเป็นอดีตตลกหมอลำคณะเสียงอีสาน สังกัดอยู่ประมาณ 4 ฤดูกาล มื้อนี้โยโกะมาเว้าถึงประเด็นไปต่อหรือสิพอส่ำนี้ หลังจากที่เสียงอีสานได้แถลงข่าวแล้วว่า ส่งไม้ต่อให้กับทีมบริหารคนรุ่นใหม่กับวงหมอลำคณะเสียงอีสาน ซึ่งแม่นกตัดสินใจว่าจะยุติบทบาทในการเป็นผู้บริหารวงหมอลำคณะเสียงอีสาน และก็ส่งไม้ต่อให้กับทีมงานต่อไปว่าซั่นว่า มื้อนี้โยโกะออกมาไลฟ์สดเว้าถึงวงเสียงอีสาน แล้วก็พูดเป็นนัยๆว่าอยากกลับเสียงอีสาน ไปชมไลฟ์สดในคลิปนี้กันเลยค่ะ
เสียงอีสานสรุปไปต่อ เพิ่นก็ไปนั่นล่ะ เพิ่นก็สมควรไป เพราะว่ามันก็ทุกคนก็อยากดู ทุกคนอยากเบิ่ง แม่โยโกะอยากเบิ่งเสียงอีสาน เชื่อว่าคนแฟนคลับหมอลำ อย่าว่าแต่หมอลำเลย สายคอหมอลำหรือไม่คอหมอลำ หรือคนทั่วประเทศน่ะ อยากดูเสียงอีสาน อยากดู อยากเห็นความกลับคืนมายิ่งใหญ่ของเสียงอีสานอีกรอบ เราก็อยากเป็น เพราะเสียงอีสานเขานั่งอยู่ในใจคน เขาเป็น ใช้คำว่าเป็นหมอลำของมวลมหาชนอีหลี หัวเล็กเด็กน้อย ผู้เฒ่าผู้แก่ ก็คือเบิ่งเสียงอีสาน เพราะว่าอย่างไร เพราะว่าเสียงอีสานเขาเจ้าดังคักๆ คือช่วงที่เริ่มมี VCD เพิ่นเป็นช่วงของเพิ่นเนาะ ช่วงเพิ่นสิดังเนาะ มันเป็นช่วงการมีเครื่องเล่น VCD เริ่มมีพัฒนาการ เริ่มมีเครื่องเล่น VCD เขายืนหนึ่งมาโดน ว่าเสียงอีสาน ว่าเพิ่นเสียงอีสาน เขาเจ้าเกิดมาพร้อมกับ VCD ช่วงนั้นแม่นบ่ล่ะ เฮือนใดก็มี VCD VCD ม้วน VCD ซื้อแต่ไว้ แต่กี้ฮอยปานแดง ฮอยปูนดำ อันนั้น สี่แผ่นบ่แม่นเกือบพันพุ้นบ่ สมัยนั้น ก็คือยืมกันเบิ่ง ความสุขเริ่มเข้ามาถึงหมู่บ้าน เริ่มเข้ามาฮอดเฮือน มันเครื่องมีเล่น VCD ก็เริ่มถูกขึ้น 2,000 3,000 กะเบิง ก็เลยเป็นดัง ดังมันก็เป็นของมวลมหาชน ซึ่งใครตามท่านไม่ทัน แล้วท่านก็ก้าวกระโดดมาจนถือว่าเป็นแบบว่าได้ออกโทรทัศน์ คือทุกคนยอมรับภาคต่างๆ ภาคใต้ ภาคเหนือนี่ คันพูดถึงว่าหมอลำ ผู้เฒ่าผู้แก่ที่เขาไม่ใช่คอหมอลำเนาะ เพิ่นก็บ่ค่อยได้ฮู้จักปานใด ระเบียบประถมหรือวงต่างๆ เพิ่นจะไม่ค่อยรู้จัก แต่ว่าถ้าพูดถึงว่าเสียงอีสานอยู่ภาคใต้ หรือภาคเหนือเนี่ย หรือภาคอื่นๆ ที่เขาไม่ใช่คนอีสานโดยตรง เขาจะรู้แต่เสียงอีสาน สมบูรณ์เป็นหมอลำของมวลมหาชน บัดที่นี่ ด้วยความว่ามันก็หลายๆ อย่างเนาะ เพิ่นก็มีช่วง ก็คือชีวิตคนเฮานี่ล่ะ ก็มีช่วงขาขึ้นขาลงต่างๆ แต่เพิ่นก็ประคองมาได้ ก็ดีใจที่ส่วนหนึ่งที่เราได้ไปต่อยอดตรงนั้นตอนช่วงที่ตลกเพิ่นขาด แม่โยโกะก็มีโอกาสได้ไปต่อยอด ไปสร้างสรรค์ผลงาน ไปแต้มสี ใช้คำว่าไปประดับวงเพิ่น ถ้าเปรียบเทียบกับซัมโยโกะเป็น ถ้าใช้คำว่าคริสตัลมันจะสูงส่งไปเนาะ <laughs> เป็นคริสตัลน้อยๆ เม็ดหนึ่ง เป็นพลอยก็ได้ เป็นพลอยสีเนี่ย เป็นคริสตัลน้อยๆ อันหนึ่งเนี่ย เปรียบโยโกะ คือโครงเพิ่นดีอยู่แล้ว เสียงอีสานเนี่ย มงกุฎโครงเหมือนมงกุฎนี่ดีอยู่แล้ว เป็นแพทเทิร์นดีอยู่แล้ว จังโยโกะเป็นเหมือนเป็นเพชรเม็ดหนึ่งไปประดับในส่วนของเพิ่นเท่านั้นแหละ แล้วถึงช่วงนี้อาจจะโดนซัก โดนต่างๆ โดนน้ำ โดนแล้วก็ถึงเวลาหลุดลอกออกมาก็มาติดอยู่วีรพงษ์ เข้าใจเนาะ <laughs> ก็ติดอยู่นี่นะคะ ซึ่งเสียงอีสานน้ำซุปเพิ่นดีอยู่แล้วค่ะ มันเป็นช่วงชีวิตของทุกคนนั่นแหละ ช่วงชีวิตขาขึ้นขาลงขาต่างๆ แต่ก็ความเป็นอีแม่น่ะเนาะ ความเป็นอีแม่ คันคนเข้าใจจั่งเข้าใจเด้ เรื่องจั่งซี้ ตอนซุมบ่ได้บ่เข้าใจ หิวแสงนะ หิวกระแสในกัดประณามไปต่างๆ นานา ซึ่งเขาไม่ได้ไปอยู่ตรงนั้นไง เขาไม่ได้ไปเห็น บางคนบางเรื่องกะ บางเรื่องเฮาก็บ่ฮู้ว่าแม่ใหญ่เพิ่นคิดอิหยังจั่งใด เราก็ไม่รู้ เราก็ไม่อาจรับรู้ได้ เพิ่นก็มีเหตุผลของเพิ่น จั่งโยโกะมาก็มีเหตุผลของโยโกะ แล้วด้วยความว่ามันถึงเวลา ถึงช่วงเวลาของมัน แต่ก็มันพูดไม่ได้ซะทีเดียวว่าอนาคตข้างหน้าจะกลับไปอีกไหม มันก็บ่อาจทราบได้ เพราะอีกสักวันอาจจะบุญพาวาสนาส่งต่างๆ อาจจะมานำโยโกะไป หรือมันจะมีเหตุการณ์ที่จะให้ได้ไป มันก็ต้องได้ไป บ่ได้ว่า เพราะเราออกมาแบบสวยงาม เราออกมาแบบไม่ได้ใส่ร้ายป้ายสี หรือมันเป็นหลายๆ คนที่ออกมาจากวงเก่า มันเป็นบ่ได้หลายๆ คนดอก มันเป็นสันดานของหมอลำซะ บางคนออกมานั่น ออกมาปุ๊บ วงที่เคยอยู่นั่นบ่มีดีเลย บางคนนะ เว้าเสียหาย เว้าต่างๆ แต่ความเป็นโยโกะ ถามว่าเว้าบ่เว้าเว้าในสิ่งที่เป็นความจริงแต่จะต้องพูดกับคนที่ควรพูดนะ บ่ได้ไปว่า ต่างๆจนเสียไปเลยเพราะว่าก็มันก็มีถูกหม่องมันก็มี ด้านมืดด้านสว่างมีด้านมี ข้อดีข้อเสีย แต่เราเลือกที่จะพูด ไม่ได้พูดแบบว่าเว้าไปทั่วไปฮอดมอนก็เว้าว่าเพิ่นบ่ดีจังซั่นสิไปหมอนี่ก็เว้าเพิ่นบ่ดีท่านบ่แม่นโยโกะ อ่ะ ก็กล้าพูดได้ว่าถ้าถึงเวลาช่วงจะได้กลับไป มันก็สิได้ไปคือเก่าค่ะนะคะ เพราะฉะนั้นเสียงอีสานคือเพชร นาคือหมาหัวหาหลักแท้ <laughs> ฟ้าชุดยั่วบ่จัก เสียงอีสานน้ำซุปเพิ่นดีอยู่แล้วน้ำซุปเพิ่นดี น้ำซุปเพิ่นดี อาจช่วงหนึ่งอาจจะ ใช้คำว่าเป็นขาลงของท่าน หรือไม่ใช่ขาลงหรือต่างๆด้วยเหตุปัจจัยต่างๆด้วยความว่ามันก็ว่าไม่ได้เพราะการแข่งขันหมอลำมันเยอะ พี่น้องการแข่งขันหมอลำเยอะ คันพูดถึงว่าคันเป็นมาเฟียบอก คันสามารถอันนั้นหักหลังกันได้ดี บ่แม่นฆ่ากันตายไปครึ่งนึงเลย <laughs> แต่วงการหมอลำฆ่ากันด้วยโชว์ฆ่ากันด้วยผลงาน นะคะฆ่ากันด้วยผลงานซึ่งการแข่งขันหมอลำเยอะมันอาจจะด้วยเหตุปัจจัยหลายๆอย่างก็เคยถามอีเมลอยู่ด้วยว่าก็มีหลายๆคนเสนอว่าทำไมไม่ทำเหมือนหมอลำขอนแก่นต่างๆ แต่ท่านเคยได้ยินท่านพูดว่าบ่เฮ็ด บ่เฮ็ดบ่เฮ็ดเพราะหยังเพราะว่าเพื่อนก็มีความมั่นใจใน เอกองค์ของท่านว่า นี่คือเอกลักษณ์ของเสียงอีสานต่างๆนานาเพื่อนก็มีเหตุผลของเพื่อนนะคะ เขาก็มีเหตุผลของเฮาตอนเพื่อนก็มีเหตุผลของเพื่อนเฮาก็ให้แต่คำแนะนำเราก็เพียงคำว่าบางคนที่ไม่เคยได้ไปอยู่ก็เพียงแค่อยากเห็น ไม่ใช่โนคิดจังสัน แต่เราก็คิดได้ แต่เราแนะนำไม่ได้หรอกเพราะท่านเป็นตัวของท่าน ก็เป็นอย่างนี้เป็นโยโกะเนี่ยมันก็บอกว่าได้คือเพื่อนทำคือเพื่อนก็เป็นเปลืองของท่านเป็นเอกลักษณ์ของท่านโยโกะคือโยโกะคือไม่ใช่หันคือพี่แอมหรือต่างๆ ทั้งอีบูมนาแลกับเป็นเอกลักษณ์ของมันเสียมันไปฉีดหน้าขาวมันก็บ่ได้ เพื่อนก็มีเหตุผลของเพื่อนเพื่อนรับฟังแต่บางครั้งมันโดนตีกรอบจากโลกโซเชียลตีกรอบมาแม่ไม่ทำอย่างนั้นไม่ทำอย่างนี้ติเนก็มี ย่องอย่างไรอะไรซึ่งบางครั้ง <coughs> ได้นะแต่ก็ต้องหันมาถามว่าพวกโซเชียลพวกหิวแสงหิวคีย์บอร์ด หิวต่างๆนะบางครั้งก็ควรดูตัวเองด้วยว่าอะไรยังไงหรืออะไรหรือนั่นนู่นนี่หรือต่างๆก็ควรเอาใจเขามาใส่ใจเราบ่เป็นสิทาซุ่มตีกะตีตีแต่เมื่อได้บ่ตีก็บ่กินข้าวแซ่บซึ่งเขาบ่ได้บ่ ไม่ได้มาทำงานอยู่นี่อยากให้เป็นอย่างนั้นอย่างนี้ พูดคำหยาบเกินไป <laughs> ทำไมเล่นไม่ดีเหมือนรุ่นเก่าๆก็ไปนำขุดกระดูกพญาลุงขึ้นมาเล่น ทำไมเล่นไม่ดีเหมือนเดิมคุณควรเปิดใจเพราะศิลปะ ศิลปะเนี่ยมันไม่มีวันตายหรอก คำว่าศิลปะมันออกจากจิตวิญญาณถ่ายทอดออกมา วิลีดิหมอลำก็เป็นศิลปะอย่างหนึ่ง ซึ่งถ้าคนดูไม่เข้าใจศิลปะเจ้าก็จะตั้งแง่อคติกับศิลปะซึ่งศิลปะมันออกจากจิตวิญญาณออกจากจิตวิญญาณมันเป็นคือลมพัดนี่ การตลาดและโชว์นะแม่แมนค่ะอยากเห็นเสียงอีสานใส่สุดหมอลำมงกุฎงามๆคือประถมเนี่ยเพิ่นบ่เฮ็ดเพราะมันเป็นเสียงอีสาน เข้าใจบ่อีบูมก็นี่แหละอีบูมนาแลผู้หนึ่งนี่เป็น ทุกคนอยากเห็นอยากเห็นใส่ทุกคน ศิลปินทุกคนจังโยโกหรือหลายๆคนจะไม่หันเฮ็ดอัน YouTube นี่ ก็ขอบคุณที่ติชมขอบคุณที่แนะนำว่าอยากให้ทำอย่างนั้นอย่างนี้แต่คุณแนะนำติมาคุณควรอยู่ในกรอบของคุณบ้างบ่แม่บ่ลืมหูลืมตาตีแหละเขาบ่เฮ็ดนำกูก็ผิด <laughs> แม่นว่าจะว่า อุ้ยอยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ อยากให้เป็นอย่างนั้นอยากให้เป็นอย่างนี้ คันเฮ็ดนำก็อุ้ยดีจังเลยค่ะโอ้ยดียืนหนึ่งนะนุ่นนี่ถ้ากูบ่เฮ็ดนำกะ กูเป็นผิด ซึ่งบางครั้งคุณเสพศิลปะบางครั้งน่ะมันทุกอย่างมันเป็นศิลปะหมดแหละ แม้แต่การย่างลมพัดลมเพเนี่ย แม้แต่การพูดหรือการต่างๆมันเป็นศิลปะหมดเจ้าต้องเข้าใจศิลปะศิลปะเป็นเรื่องที่ละเอียดอ่อนแล้วก็ออกมาจากจิตวิญญาณ คืออยากเห็นหยังก็เฮ็ดน่ะนะออกมาให้มันสวยงาม ศิลปะ เจ้าควรมองหมอลำให้เป็นศิลปะ ไม่ได้มองเพื่อความเสพแล้วไป เสพหมอลำแล้วไปเป็นประเด็นทำให้คุณดราม่าแล้วคุณไปโกรธกันเองหรือไปเสพหมอลำเพื่อจะ ยืนหยัดว่ากูมีตัวตนนะ ที่ได้มาอยู่ในหมอลำได้ต่างๆได้อีหยังจะสินะคืออีหยังต่างๆนี่แหละค่ะนี่เห็นนี่แหละ เจ้าก็สิว่าจังไดเว้ามาแล้วก็ศูนย์กูเลยสิเป็นไข่เพิ่มอีแม่ยายหันถ้าฉันเป็นไข่เพิ่มกูตำสมบ่ได้มึงกูสิโทษแม่ยายหัน <laughs> อุ้ยขั้นอยู่นี่ขั้นตีนเนี่ย จองมาอีกล่ะ นั่งล้านหาคนยากแมน นั่งล้านหาคนยาก แล้วซูมื้อนี้กระเทยมันบ่ได้บึกบึนขึ้นตะกี้เด้ ตะกี้เฉลิมพลดอกรักตัวก็มีระเบียบอยู่ที่แดนเซอร์สวัสดีพี่หญิงปานดำค่ะ หญิงไหลค่ะ กาอันนั้นก็มีสมัยที่เฉลิมพล แบกนั่งล้านนะจ๊ะ ไม่ได้จ้างคอนวอย หมอลำสมัยเก่านี่แดนเซอร์ผู้ชายคือต้องแบกนั่งลาน กระเทยพุด โครงเหล็กชั้น 8 โครงเหล็กหมอลำบ่ได้ต่ำคือซุมื้อนี้เด้อโครงเหล็กแต่กี้หมอลำแต่กี้บ่เป็น6ชั้นบ่เฉลิมพลแต่กี้1 2ห่วย6ชั้น ลมบ่แฮงคือซุมื้อนี้เนาะติดไฟว่าซั่น พูดไม่ดีที่จะยีฤดูกาลหน้าเสียงอีสานจะมาแล้วใด เจ้าคิดว่า คงจะเป็นเสียงภาษาใต้เสียงอีสานนะ กอบสาเพราะว่า พ่อครูเทียมมาทำ ก็น่าจะคงความกลิ่นอายเสียงอีสาน ซึ่งวงอื่นก็ทำไม่ได้เหมือนเสียงอีสาน เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นนั่นแหละของไล่ของเสียงอีสาน ไปอยู่4 ปีมารู้เลยว่าเป็นเอกลักษณ์ของเสียงอีสานเป็นอย่างไร พี่หญิงปานดำแล้วก็หูเพราะเราอยู่แต่สมัยแล้วเป็นเด็กหน่อยจนสมือเราเฒ่าย้ำยางแล้ว <laughs> ยิ้วกะหลอนเฒ่านะหญิงเธอเฒ่านะหญิงปานดำเธอบริษาสวยคือฉันตลอดเด้เพื่อนสาวเอื้อย <laughs> เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นจำปฐมเอกลักษณ์ของศิลปินผู้ไทยเอกลักษณ์ของเพิ่น อย่าไปว่าเพิ่นเพราะมันเป็นเปลืองของเพิ่นเพิ่นเฮ็ดมาตั้งแต่ตั้งวง นะคะ <laughs> ทุกคนต่างมีข้อดีทุกคนถ้าเปรียบเทียบหมอลำเป็นสินค้าก็คันเฮ็ดคือกันเบิดมากับไปคือสินค้าหรูเห็นบ่ มันก็บ่เป็นศิลปะ เนี่ยก็คือขวดโซดานี่คันเฮ็ดคือกันเบิดมันก็คือขวดโซดามันสิเบิ่งเอาอีหยัง แม่นบ่ล่ะ <laughs> หุ้ยเว้าดีนะเธอจะว่าฉันตายก่อนที่หญิงปานดำฉันหยิกหนีเธอเบาๆ <laughs> บัดที่นี่ คือหมอลำเอกลักษณ์แต่ละวงอย่าไปเปรียบเทียบว่าอยากให้เย็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้เป็นอยากให้ต่างๆใช้ระเบียบมาทำเหมือนเสียงอีสานก็ไม่ได้เพราะมันคนละเปิงคนละต่างๆเพิ่น เสียงอีสานไปเฮ็ดคือประถมมันก็เฮ็ดบ่ได้เพราะเพิ่นก็เฮ็ดจังซั่น ต่างคนต่างหัวหน้าแต่ละคนต่างมีความคิดต่างมีอะไรที่แปลกแบกแนวเพราะว่าไม่งั้นจะเอาความคิดต่างความคิดเขาเอาความคิดมาแต่ละคนไอเดียแต่ละคนไม่เหมือนกันเขาไม่ได้มาฆ่ากันเหมือนพวกแฟนคลับ แฟนคลับความคิดต่างกันอย่างให้เป็นอย่างนี้แล้วก็มาเถียงกันเองในกลุ่มมึงสามบอก เปิดสนามหรือมาตีกันตายกัดกันขึ้นมากัดกันว่าได้ได้ลูกต้องหมอลำเพื่อนฆ่ากันด้วยความคิด ฆ่ากันด้วยความคิดความสรรสร้างผลงานคันเฮ็ดคือกันเบิดปึ๊บ มึงสิเบิ่งเอาอีหยังบัดเนี่ย ก็ซ้ำวงเดียวส่วนซ้ำวงซ้ำมึงซ้ำมึงวงเดียวมันก็ต้องมีอะไรแตกต่างไม่งั้นจะมีวงดำวงอะไรหรือมันแข่งขันกันอย่างนี้ไม่ใช่แฟนคลับ ไม่ใช่ได้เลงคีย์บอร์ดไม่ใช่ได้เลงหิวแสงที่จะอยากได้อย่างนั้นครับบ่เฮ็ดนำเขาก็ผิด บัดนี้อยากได้ต่างๆนั่นแหละเถียงกันในกลุ่มได้ไล่เพื่ออีหยังหนูเอาเวลาไป ซอยประยุทธ์หาวัคซีนมาฉีดโควิดให้กูได้ล่ำเนี่ยเป็นหยัง มันไปว่าไม่ได้เพราะหมอลำความคิดของแต่ละคนความคิดของเอกลักษณ์ เขาจะหาอย่างการเป็นศิลปะที่จะยืนนั่งอยู่ในจิตใจคนต้องหาเอกลักษณ์ให้เจ้าของให้เจอแล้วคุณจะได้นั่งในใจคนมันไม่หันคิดคอนเทนต์เนี่ย คิดมาจากคอนเทนต์เนี่ยเราจะเป็นแม่ยายหันถ้าสมมุติ จังโยโกะเฮ็ดผ่านอีหยังแน่จะได้มันพี่น้องใจฮู้จักว่าเป็นเอกลักษณ์ของโยโกะ เอาคันโยโกะไปแต่งคือเอหมอไปแต่งคือแม่ยายดักแด้มันก็บ่แม่นโยโกะก็สิเบิ่งหยัง คันแต่งคือแม่ยายดักแด้กูก็ตายแม่ยายดักแด้ตัวค่ะเพราะเราเป็นแม่ยายดักแด้ <laughs> คันแม่ยายดักแด้มาแต่งคือโยโกะแม่ยายดักแด้ก็ตายโยโกะเพราะโยโกะเป็นโยโกะก็เทียบกับหมอลำคือกันคันเพิ่นเซตคือกันเบิดก็เหมือนสินค้าโหลคุณจะไปดูเอาอะไรล่ะ คุณจะไปดูความ special จากไหนล่ะ แม่นบ่ล่ะแต่ละหม่องแต่ละบอนมันก็ต้องมีเอกลักษณ์ต่างกันดังนั้นกับเบิ่งซื่อๆเบิ่งแล้วอย่าตี นะคะตำส้มนี่ก็อย่าตีเพราะฉะนั้นใช้อายิโนโมโตะ <laughs> เพิ่นเอิ้น ไลฟ์สไตล์ค่ะคุณแม่โยโกแมนมันเป็นไลฟ์สไตล์ก็ไม่ได้ไลฟ์สไตล์มันก็ใช่แต่หมอลำมันไลฟ์สไตล์มันเหนือชั้นมันเป็นจิตวิญญาณ เสียงอีสานออกมาปีหน้าก็สิเป็นสไตล์เอกลักษณ์ของเพิ่นน่ะความหรูหราไฮโซของเพิ่นนั่นล่ะ ไม่หันความหรูหราไฮโซของเสียงอีสาน พอเพิ่นเป็นหมอลำที่เป็นเสียงอีสาน <laughs> จากศิลปินผู้ไทยเพิ่นก็เป็นเอกลักษณ์ของศิลปินผู้ไทย จังระเบียบจังนั่นนู่นนี่ แล้วก็ช่วงหลายๆปี 2-3 ปีที่แล้วอ่ะที่หลายๆวงมาทำคล้ายๆแกแบบ ทำทรงผมหรือต่างๆบางครั้งมันก็ไม่แมทนะ เพราะอีหยังบัดติให้ตีเรื่องทรงผมเนี่ยมันเอาประเด็นเรื่องทรงผมเนาะ ปีนั้นแม่โยโกไปอยู่ปีนั้นประเดี๋ยวไอเดียทรงผมหัวหอมแม่นบ่ กระถือแฟนคลับประนาม ทรงผมหัวหอมที่มาดจังซี่แหละ ที่เขาแปลงเฮ็ดนะลองเสียงอีสานสิออกมาเพราะว่า เสียงอีสานสิทรงผมเทื่อเดียวแล้วก็ใส่มงกุฎหยังซื่อๆสินะ กับประนามว่าทรงผมอะไร บ่ได้เฮ็ดเจ็บตีนเป็นไข้อ่อนๆไข้ขึ้นแล้วก็ขึ้น บรรยากาศนั้น ว่ากูสูนหลายคนรู้สึกว่ากูเป็นไข้ตัว <coughs> ไอ้ก็อยากเขาบอกเป็นไข้ ทรงผมหัวหอมเธอจือเดี๋ยวบ่มีหัน กับปะน้ำ ซุ่มต่างๆกับปะน้ำเอ๊ะเสียงอีสาน ทำทรงผมอะไรบ่พอข้าวกูเห็นระเบียบเฮ็ดเบิดวงประถมเฮ็ดเบิดวง ทรงหัวหอมอ่ะ ที่มัดขึ้นจังซี่นะคะ บัดที่นี่ ข้าเสียงอีสาน ไปเฮ็ดทรงผมเก่าใหญ่ๆคือระเบียบคือประถม มันก็ไม่ได้ เพราะด้วยชุด ด้วยชุดด้วยการแต่งหน้าของเพิ่น เพิ่นบ่ได้คัดบ่ได้จัด ไม่ได้จัดจ้านเหมือนทางนั้นเวลาใส่เครื่องเพชรถมไปแล้วมันจะไม่เห็นอะไรเลยเป็นเอกลักษณ์ของเพิ่นเพิ่นโซ่ไล่ผ้าไหมโชว์นั่นนู่นนี่ แต่บางครั้งขนาดเอาผ้าไหม เห็นนางเอกบางคนเอาชุดผ้าไหมเอาชุดเหมือนเสียงอีสานผ้าไหม ไปใส่ในเวทีใหญ่ๆจากหมอลำขอนแก่น มันยังดูไม่งามเลยนะ มันดูขัดไปเลยกับเปิงด้วยความที่ภาพลักษณ์ด้วยการที่ ย้อนมาถึงที่แม่โยโกว่าด้วยการที่ว่าเพิ่นเฮ็ดหาไอเดียที่ทำให้นั่งในใจคนนั่นแหละเวลาไปแล้วมันขัดเลย มันขัด อ้าวแต่ไม่เย็นเหมือนนั้นเราใส่สุดสาวป่านที่ว่าแต่งตัวเป็นหมอลำขอนแก่นเหมือนนั้น คนในความคิดเขาก็ยังขาดโอ้จะเป็นว่าคือไม่เย็นแท้ถามว่าสวยๆแต่เราว่าไม่ใช่จักรจันทร์ดาวอะไรไง <laughs> ว่าฝากว่าไปหอดแล้วในเด้อ <laughs> กันอยู่หันกันสิได้ท่วงรู้มันจะคือบ่สวยแท้แม่สิว่า <laughs> เพราะเอกลักษณ์ของเสียงอีสานก็คือต้อง ทรงผมเบาๆใส่ชุดผ้าไหม ออกมาเป็นต่างๆ แม่นบ่ล่ะ จังศิลปินผู้ไทยนี่ก็ ความงามเพิ่นก็คือความงามแบบเพิ่นกับเหมือนหมอลำขอนแก่นทั่วไปแต่ความงามของเพิ่นก็คือใส่ชุด แขนกระบอกแขนกระบอกผู้ไทย ผ้าแพรว่าวงอื่นใส่กระบอกงามคือศิลปินผู้ไทยใส่เข้าไปคลองแข่งเป็นงาม เป็นต่างๆ แล้วก็เป็นเอกลักษณ์ทำให้หลายๆวงทำตาม ใส่เสื้อผู้ไทยเป็นลำบทเป็นสาวชาวบ้านสาวหยังก็ใส่เสื้อผู้ไทยมันใส่แล้วมันงามก็เป็นเอกลักษณ์ของเพิ่น จังประถมระเบียบสมัยนั้นกับมงกุฎใหญ่ๆชุดเพชรหลายๆย่อยย่ำยางออกมา ต่างๆจังพี่หน่อยก็เป็นนางเอกในดวงใจศิลปินของโยโกะศิลปินผู้หนึ่งในดวงใจของแม่โกะ แล้วมาใส่สุดผ้าไหมโยโกะกับบ่มักเราใส่ดิ พี่หน่อยนี่เบิ่งพี่หน่อยเบิ่งซุ้มพี่หน่อยเบิ่งซุ้มยายเหมียวอีบอนแล้วเขาติดภาพว่าใส่เครื่องเป็นย่อยย้ำยางเนาะ แม้แต่เป็นคนทุกข์คนหยัง ก็ต้องใส่สูทเพชรไม่ใช่หน่อยใส่สูทเพชรละงามเราเป็นคนสีใส่สูทเพชรแล้วส่งแก แต่เคยเห็นเราใส่แบบว่าเอาเป็นผ้าไหมเอาเป็นผ้าไหมมาตัดมาอย่างนั้น ก็งามอยู่แต่ว่าเขามาบอกเรื่องความคิดของแฟนคลับว่า ก็บ่ค่อยเข้ากับเล่าปานใดพี่หน่อย เราควรใส่แบบว่า ชุดเพชรย่อยย้ำยางอ่ะพี่หน่อยขอบคุณมากค่ะบ๊ายบาย